เกษตรพอดีกับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรพอดีกับ Tony Buriram ครับพี่น้องสวัสดีครับพบพ้อพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องครับมาพูดในหัวข้อการสร้างตลาดด้วยตนเองนะครับเป็นตอนที่3ครับพี่น้องครับ เป็นตอนที่3นะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับสร้างตลาดด้วยตนเองด้วยนะครับโซเชียลนะครับแอปพลิเคชันบนมือถือของเรานี่เป็นแอปฟรีนะครับเป็นชื่อแอปว่า TikTok นะครับเนาะ หลายท่านหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ หลายท่านอาจจะเล่นอยู่แล้วนะครับหรือหลายท่านกำลังอยากหาช่องทางในการสร้างตลาดด้วยตัวเองนะครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวเรามารับฟังด้วยกันนะครับเนาะเช่นเดิมครับก่อนรับฟังครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่หรือเพิ่งเห็นผมครับนะครับก็ขอความเห็นใจพี่น้องเด้อซอยกดติดตามให้แน่นะครับซอยเบิ่งคลิปให้แน่นะครับซอยคอมเมนต์ทักทายเข้ามานะครับในเรื่องราวพูดคุยของหอยเชอรี่สีทองนะครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของแอป TikTok นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เราจะไปต่อยอดนะครับจากครั้งที่แล้วนำนะครับในเรื่องของการสร้างวิดีโอนะครับ ในแอป TikTok นี่เราสามารถสร้างวิดีโอนะครับ ด้วยภาพนิ่งนะครับคือเราสามารถถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถใช้วิดีโอจากที่เราถ่ายนะครับเอาไปเฮ็ดเป็นวิดีโอประกอบเพลงนะครับหรือมีการให้มันตัดต่อให้เองนะครับโดยเอาคลิปสั้นๆไปวางเรียงกันเรียงกันนะครับแล้วก็เลือกเพลงนะครับหรือเราจะใส่เพลงที่เป็นกระแสนะครับเพลงดังจากแอป TikTok นะครับแล้วเราก็จะได้วิดีโอจาก TikTok แล้วก็สามารถดาวน์โหลดจากวิดีโอ TikTok นี่มาลงโปรโมทนะครับมาลงโปรโมท ใน Facebook ของเราด้วยนะครับนี่คือได้ประโยชน์2ทางครับพี่น้องนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับนะครับในการเรียนรู้ไปนำกันนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนนำกันนะครับพี่น้องใครยังไม่มีแอปครับดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มาลองเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับนี่คือในส่วนของหน้าตานะครับแอป TikTok นะครับพี่น้องหลังจากเขามาแล้วนะครับเราก็ สามารถเริ่มสร้างวิดีโอนะครับ เริ่มสร้างวิดีโอจากเครื่องหมายบวกด้านล่างนะครับเครื่องหมายบวกด้านล่างครับ กดเข้าไปครับพี่น้อง นี่แหละครับผม โอ้ นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นในรูปแบบของโหมดวิดีโอนะครับ เป็นรูปแบบของโหมดวิดีโอก็คือ สามารถนะครับ สามารถที่จะใส่ เอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าตัวอย่างต่างๆที่เพิ่นมีให้นะครับผมนี่ครับ มีแนะนำครับ โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เองนี่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะครับ เพิ่น อัตโนมัตินะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของ วิดีโอนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ วิดีโอที่เราเตรียมไว้ เราสามารถนะครับ เอาเพิ่มขึ้นมานะครับ จากคำว่าอัปโหลดด้านล่างนะครับ อัปโหลดด้านล่างนะครับ หรือนะครับพี่น้องจาก กลับกล้องเป็นกล้องหลังครับ ด้านบนขวามือครับ ภาพนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราสามารถ กดนะครับ บันทึกเป็นวิดีโอสั้นๆได้เลยนะครับ สมมุตินะครับ ผมเปลี่ยนข้างล่างมาที่กล้องนะครับคำว่ากล้อง คันเปลี่ยนมาที่กล้องนี่เราจะสามารถเลือกความยาวได้ครับ 15 วินะครับ 60 วิ หรือว่า 3 นาทีนะครับ เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะบันทึกวิดีโอได้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไปถ่ายนะครับ ถ่ายหอย ถ่ายบ่อนะครับ ถ่ายสินค้าของเราที่เราต้องการจะนำเสนอขายนะครับเนาะ หรือนะครับ ตรงคำว่าอัปโหลดครับ แตะขึ้นมาครับ เราสามารถเลือกรูปภาพครับพี่น้อง เลือกรูปภาพนะครับที่เราต้องการ นะครับ อันนี้ในกรณีภาพนิ่งครับ สมมติบางคน บ่ได้ถ่ายวิดีโอเราก็สามารถเลือกภาพนิ่งครับ สมมติผมเลือก รูปหอยนะครับ เอาภาพใดขึ้นก่อนนะครับ ก็เลือกรูปนั้นก่อนนะครับ แล้วก็เลือกรูปไข่นะครับ เป็นรูปที่2นะครับมาเลือกสลับมาเป็นรูปหอยนะครับ รูปที่3นะครับ รูปที่4นะครับ จากนั้นคันเราโอเคแล้วนะครับ เรากดถัดไปครับเดี๋ยวผมเลือกมาหารูปนะครับ กดนี่นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมนะครับก็จะได้เป็นวิดีโอนะครับ เป็นภาพสไลด์นะครับ ภาพสไลด์ประกอบเพลงครับพี่น้องครับ ในส่วนของเรื่องเพลงนี่เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้จากการค้นหานะครับนี่ค้นหาเพลงใหม่ที่เรามักครับ หรือว่าเพลงที่เขามีให้นะครับ ก็ลองกดเพิ่มเบิ่งครับพี่น้องครับผม เพลงใดนะครับ นี่ครับค้นหาเพลงใดนะครับ หมอลำหมวดหมอลำซิ่งนะครับ ว่าเพลงหมอลำนะครับจะง่ายๆนะครับนี่ นะครับ
ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
มักเพลงไหนครับก็ใส่เข้าไป นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับบัดนี้ อันนี้คือแบบง่ายๆครับ แบบง่ายๆนะครับ หรือเราอยากใส่ข้อความครับ ด้านบนครับพี่น้อง ตรง พิมพ์ข้อความครับพี่น้อง พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ แต่เราอยากใส่คำว่าหยังครับ อย่างเช่นหอยเชอรี่สีทองนะครับเราก็พิมพ์เข้าไป นะครับ พิมพ์ข้อความ สนใจนะครับเราก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อการขายครับเนี่ย0863377641นะครับนี่ เบอร์บ่าวโทนี่เองครับพี่น้อง นะครับเราก็ปรับแต่ง กรอบได้ครับ ปรับแต่งให้เรียบร้อยก็ลากปรับตำแหน่งให้สวยงามครับก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเรากดถัดไป ครับ กดถัดไปนะครับ ในส่วนนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของการตั้งชื่อคลิปครับนี่ หอยเชอรี่ สีทองนะครับ สวยๆนี่พร้อมแบ่งนะครับ จากนั้นครับก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กครับนี่เท่ากับพิมพ์หอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง หอยเชอรี่สีทองปั๊บนะครับ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก ชื่อเรานะครับ และแฮชแท็กไอ ในส่วนหัวข้อที่เกี่ยวข้องครับนี่สัตว์เลี้ยงหรือว่าถ้าเป็นคนเล่นTikTok เนี่ยก็บางคนก็ชอบใส่ อย่าปิดกั้นการมองเห็นหยังก็ว่าไปนะครับเนาะนั่น เลือกหน้าปกครับเนี่ยเลือกหน้าปกได้ นะครับ ตรงขวามือนะครับ เราก็เลือกรูปภาพสวยๆสมมติเอานี่ ปั๊บ นี่ครับเรียบร้อยครับต่อไปก็กดโพสต์ได้เลยครับนี่โพสต์ได้เลยนะครับปั๊บ
สวัสดีคนงาม สวัสดี
นั่นเห็นไหมครับ โพสต์ปั๊บก็จะเจอผู้สาว นะครับ พอโพสต์ไปก็รอสักครู่ครับพี่น้อง รอสักครู่มันกำลังอัปโหลดนะครับมาแล้วครับ นี่ครับวิดีโอที่เราเฮ็ดเมื่อกี้ครับ บัดนี้เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนะครับเพื่อไปโพสต์ใน Facebook ของเราได้นะครับพี่น้อง นี่ กดปุ่มด้านล่างนะครับปุ่มตรงแชร์นะครับปึ๊บ แล้วมันจะมีคำว่าบันทึกวิดีโอนะครับพี่น้องบันทึกวิดีโอนะครับ เราก็สามารถบันทึก ไปโพสต์ ใน Facebook ได้นะครับอย่างเช่น อ้าวครับบัดนี้กลับมาหน้า Facebook ครับบัดนี้เราสามารถเลือก รูปภาพนะครับเราจะโพสต์เท่านี้นะครับเลือกคลิปเราเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ แน่ พร้อมแบ่งปันนะครับ สนใจ ทักได้เลย นะครับ หอยเชอรี่สีทอง อย่าลืมใส่แฮชแท็กตลอดครับพี่น้อง หอยเชอรี่ สีทองนะครับ เนี่ยเฮาก็โพสต์ไปนะครับ บัดนี้เฮาก็สิได้2ช่องทางครับ ก็คือในช่องทางของTikTok นะครับ ช่องทางของ TikTok และก็ช่องทาง ของ Facebook นะครับพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มาพูด ส่ำนี้นะครับเนาะ ผู้ใดสงสัยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักทายเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับเด้อพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ